กรมอุตุนิยมวิทยาวิเคราะห์สาเหตุฝนน้อยลงแนะบริหารน้ำอย่างรัดกุมกับสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาเผยอากาศยังแปรปรวน พร้อมวิเคราะห์สาเหตุฝนน้อยลงช่วง วันที่ ห้าถึงเจ็ด กคหกหก แนะใช้น้ำอย่างประหยัด และบริหารน้ำอย่างรัดกุม วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีรายงานข่าวว่า กรมอุตุนิยมวิทยาวิเคราะห์สาเหตุของฝนน้อยลงในช่วง วันที่ หนึ่ง ถึง สาม และวันที่ ห้าถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศยังแปรปรวน แนวโน้มพื้นที่ฝนลดลง แต่ยังมีฝนกระจายอยู่บ้างทางภาคเหนือและอีสานตอนบน ส่วนภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสานด้านตะวันตกภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออก และภาคใต้มีฝน บาง จุดบางพื้นที่ ปัจจัยหลักที่ทำให้มีฝนน้อยลงใน ช่วงนี้ มาจากมรสุมที่อ่อนกำลังลงบ้าง ประกอบกับความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นจากทางด้านมหาสมุทรแปซิฟิกแผ่ซึมเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ทิศทางลมในระดับบน ทิศทางส่วนทางภาคใต้ยังมีมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้แผ่เสริมมาปกคลุมภาคใต้ตอนล่างอีก สถานการณ์ฝนในขณะนี้มีหลายพื้นที่ในภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสานด้านตะวันตกภาคกลางเริ่มมีฝนทิ้งช่วงบ้างแล้วบางพื้นที่ หรือบางพื้นที่ฝนยังไม่ขาดช่วงแต่ฝนที่ตกยังมีปริมาณน้อยตกไม่สม่ำเสมอ ไม่เพียงพอต่อความต้องการทั้งอุปโภคบริโภคและด้านการเกษตร จึงยังต้องใช้น้ำอย่างประหยัด และบริหารน้ำอย่างรัดกุม แต่ยังพอจะมีข่าวดีอยู่บ้าง หลังวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก มีแนวโน้มจะมีฝนเพิ่มขึ้น จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ชายฝั่งเวียดนาม ส่งผลให้มีฝนเพิ่มขึ้นในภาคอีสาน แต่อาจจะเฉพาะอีสานด้านตะวันออก หรือต้องติดตามกันต่อไป ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ